สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะวันนี้ป้าพรพาทุกท่านมาชมพัสดุมาหนึ่งชิ้นชิ้นนี้ใหญ่มาก นะคะ มันก็คือทีวีสามสิบสองนิ้ว แอล อี ดี Smart ที วี นะคะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเรากรีดกล่องออกมาดูกันดูสภาพนะคะอันนี้มาแกะสภาพแกะเพื่อตรวจสภาพสินค้าด้วยนะคะแล้วถ้ามันมีปัญหาอะไรเนี่ยเราจะได้มีหลักฐานยืนยันกับทางร้านเขานะคะเพราะว่าของมันอยู่ข้างในเนาะคุณผู้ชมเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะแตกมันจะหักอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ ก็ต้องเช็คสภาพแล้วล่ะค่ะ นี่ อันนี้คือด้านในนะคะเรายังไม่ได้แกะออกมานะคะเพียงแต่กรีดกล่องแล้วก็ดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาออกจากกล่องแล้วค่ะคุณผู้ชม เอาออกไปต้องสองขาสองแขนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย อ่ะ <laughs> แค่จริงๆแล้วเขาเสียบอันนี้มาเราก็ไป ดึงซะอ่าอ่าอ่าโอเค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 โอ้ย ไปเห็นเท้าแล้ว อึ๊บ โอเค อ่ะ ไม่มีแล้วนะคะข้างใน อ่ะถ่ายออกไป <laughs> อ่ะ อ๋อนี่อันนี้เขาลองลองกันกระแทกมานะคะเป็นฟองอากาศ ด้านในนิ่มๆอ่ะนี่มันอยู่มันดึงต้องดึงออกข้างๆโอเคดึงออกข้างๆเลย นี่เป็นซองมาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม โอเค อ่ะอันนี้ อันนี้เป็นรีโมทรีโมทกับขานะคะคุณผู้ชมคะ ค่ะ อันนี้คือด้านหลังนะคะคุณผู้ชม มีอะไรเสียหายไหมเนาะ เดี๋ยวเราดูด้านหลังด้านหลังดูซิว่ามีอะไรแตกหัก บุบสลายบ้างหรือเปล่าดูแล้วไม่มีนะคะคุณผู้ชมคะ อ่าไม่มีค่ะ ด้านหน้า อันนี้ด้านข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็ไม่มีระวังทับรีโมทข้างหน้านะ ไหนมาดู อันนี้คือด้านหน้านะคะ อันนี้เป็น smart นะคะ เราสั่งจาก Lazada นะคะ มันเป็นสมาร์ททีวีนะคะคุณผู้ชม ราคารวมส่งแล้วมันอยู่ที่ สามพันห้าร้อยกับห้าบาทนะคะ ราคารวมส่ง ฮะ มันไม่มีค่าส่งดิ มีค่าส่งไหมพี่แดง
ฟรี
อ่า ค่าส่งฟรีราคา สามพันห้าร้อยห้าบาท สั่งเมื่อวันที่เก้าเดือนเก้านะคะคุณผู้ชม Lazada ค่ะ Lazada ถ้ามัน ถ้ามันไม่เป็น smart นะคะ มันก็จะถูกกว่านี้ สองพัน กว่าบาทก็มีมั้ง ถ้าไม่มี smart อ่ะ สองพัน ปลายๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
อันนี้ยี่ห้อโนเนมนะวียอน
ยี่ห้อโนเนมวียอนแต่ก็เราก็ไม่ไม่ช่างมันเถอะ เพราะว่าทีวีเดี๋ยวนี้มันถูก เพราะว่าใช้ไปไม่นานพังมันก็เป็นเรื่องปกตินะ เดี๋ยวนี้ทีวีอะค่ะ ถูกมากนะ สามสิบสองนิ้ว สามพัน กว่าบาท ซึ่งแต่ก่อนนี้แพงมาก เกือบหมื่นมั้ง
นี่สเปคเป็น Full High Def ด้วยนะ
เป็น Full Hi-Def ด้วยนะคะคุณผู้ชม
Full High Def
เลือก เลือกมาคือ Full Hi-Def แอล อี ดี Smart ที วี
เออเป็น Android นะ
Android ค่ะ Android เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะเป็นอย่างไร สั่งมาให้ เอ่อ คน คนแก่ที่บ้านนะคะ คนแก่ที่บ้านดูจอแก้วอยู่ตอนนี้ก็จะได้ดูสมาร์ททีวีบ้างนะคะก็
เพราะว่ามันพังไง
มัน มันไม่ค่อยดีแล้ว
จอ จอแก้วจอเก่ามันเสียไป
อืม
ถ้าซ่อมก็หลายร้อยเหมือนกันนะเป็นพันอ่ะ
ไม่ต้องซ่อมแล้ว เสียก็ซื้อใหม่ไปเลย ซ่อมเดี๋ยวนี้ก็ไม่คุ้มแล้วคุณผู้ชม เพราะทีวีมันถูก มันจ้องจะขายแต่ของใหม่นะ
แล้วก็มันเป็นจอแก้วรุ่นโบราณไง ซ่อมไปก็ก็ไม่นานอ่ะ
ซ่อมก็เป็นพันแล้ว เราจะซ่อมทำไมใช่ไหมคุณผู้ชม ก็ถ้าเราไม่ต้องการให้มันเป็น smart นะ ซื้อแบบทีวีธรรมดาอย่างเงี้ย ก็ถูกอะ สองพันเศษๆอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม เป็น Android เก้าด้วยนะคะ คุณคุณผู้ชมคะ Android เก้า นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูไม่รู้เห็นหรือเปล่า เห็นไหม เดี๋ยวนะ พี่แดงชี้ไว้สิ อ่ะ โอเค นี่ อ่า Android เก้า นะคะ คุณผู้ชม กำลังเทส กำลังเทส คุณผู้ชมคะ สรุปว่า โอเคใช้ได้นะคะ เข้า YouTube ได้นะคะ ดูทีวีได้ตามปกตินะคะคุณผู้ชม สรุปว่าของที่ได้รับมาวันนี้นะคะ คุณภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะคุณผู้ชม ก็ขอบคุณนะคะ วันนี้ที่คุณผู้ชมที่เข้ามาแกะกล่องดูทีวีด้วยกันนะคะ แล้วก็ตรวจสภาพทีวีไปพร้อมๆกันกับป้าพรนะคะ คุณผู้ชมขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ